Mazda CX-8 ครับ สองจุดสอง XDL โฟร์ Wheel Drive สองพันยี่สิบสอง ครับ คันนี้วิ่งแค่ หกหมื่น โลสีขาวมุกนะครับ ตัวท็อปสุดป้ายแดง สองล้านหกหมื่นเก้าพัน วันนี้ไม่ถึงล้านบาทครับ เหลือแค่ แปดแสน กว่าบาทเท่านั้น ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยด้านหน้าเนี่ยมีออปชั่น เรดาร์ cruise control กล้องรอบคันนะครับ มีเซ็นเซอร์รอบคันนะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามี blind spot เตือนรถด้านข้างครับ Comfort Access ประตูคู่หน้าครับผม ตัวล้อ สิบเก้า นิ้วมาพร้อมกับยางปี ยี่สิบสี่ นะครับ ยางใหม่ๆเลย ฝาท้ายได้ไฟฟ้าครับ ตัวนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะ และเป็นรุ่นพิเศษคือ หก ที่นั่งนะครับ อ่า นี่เบาะสามแถวนะ ภายในเบาะหนังคู่หน้าปรับไฟฟ้ามี Memory สอง จุดครับ มีเรดาร์ cruise control มีเตือนออกนอกเลนเตือนการชน เบรกมือไฟฟ้า ออโต้โฮมีครบ จอกลาง touch screen ครับ มี Head Up Display ครับ นี่คือไฮไลท์ครับ แถวกลางเป็นเบาะ captain seat สองที่นั่งครับ นะฮะ นี่ฮะ และนั่งได้ข้างหลังอีกนะครับ สนใจ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สี่ ศูนย์ แปด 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 ครับ